แตกยับซัดกันเละค่ะ ผู้นำยูเครนไม่สนยุโรปพัง ไล่จี้แคนาดาอย่าส่งคืนกังหันแปลงก๊าซรัสเซีย จากที่สถานการณ์คว่ำบาตรส่งผลให้หลายประเทศขาดแคลนพลังงานก๊าซและน้ำมัน โดยรัสเซียค่ะก็ตัดการส่งทั้งท่อ รวมทั้งมีบางแห่งที่ต้องซ่อมกังหันแปลงก๊าซด้วย ล่าสุดก็มีความเคลื่อนไหวในเยอรมันและแคนาดารวมทั้งยูเครน ทั้งนี้เพจ Thailand Mission ค่ะก็ได้โพสต์ข้อความในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม รายงานถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ภายหลังรัสเซียจะซ่อมท่อส่งก๊าซว่าสื่อต่างประเทศรายงานในวันนี้ ท่อลำเลียงใหญ่ที่สุดที่ลำเลียงก๊าซจากรัสเซีย ปอนสู่เยอรมนี เริ่มซ่อมบำรุงประจำปีในวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม ท่ามกลางความคาดหมายว่ากระแสก๊าซจะหยุดไหลเป็นเวลา สิบ วัน แต่รัฐบาลชาติต่างๆในยุโรปตลาดและบริษัทเอกชนทั้งหลาย แสดงความกังวลว่าการปิดท่อลำเลียงอาจลากยาวออกไป สืบเนื่องจากสงครามในยูเครน โดยท่อลำเลียงนอร์ทสตรีมวันลำเลียงก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียที่ลอดใต้ทะเลบอลติก สู่เยอรมนีขนาด ห้าหมื่นห้าพัน ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี ได้มีกำหนดปิดซ่อมบำรุงประจำปี ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้โดยเมื่อเดือนที่แล้วรัสเซียตัดลดการจ่ายก๊าซเหลือเพียง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของศักยภาพโดยรวมของท่อลำเลียงโดยอ้างว่าบริษัท Siemens Energy Supplier สัญชาติเยอรมนี ส่งชุดอุปกรณ์ที่ส่งไปซ่อมกลับมาล่าช้า โดยเวลานี้กังหันแปลงก๊าซของท่อลำเลียงนอร์ทสตรีมที่ผ่านการซ่อมแซมแล้วนั้น ยังติดค้างอยู่ที่โรงซ่อมแห่งหนึ่งในแคนาดา ซึ่งสืบเนื่องจากมาตรการคว่ำบาตรของออตตาวาที่กำหนดเล่นงานรัสเซีย อย่างไรก็ตามค่ะ แคนาดาก็ระบุเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าจะส่งคืนกังหันแปลงก๊าซที่ผ่านการซ่อมแซมแล้ว แต่บอกเช่นกันว่าจะยกระดับคว่ำบาตรเล่นงานภาคพลังงานมอสโก ด้านกระทรวงพลังงานและกระทรวงการต่างประเทศยูเครนระบุในถ้อยแถลงว่ารู้สึกผิดหวังอย่างยิ่งต่อการตัดสินใจของแคนาดา และเรียกร้องแคนาดากลับลำการตัดสินใจโดยอ้างว่าการส่งคืนดังกล่าวเทียบเท่ากับเป็นการปรับแก้มาตรการคว่ำบาตรที่กำหนดเล่นงานมอสโกตามเสียงคร่ำครวญของรัสเซีย ยุโรปกังวลว่ารัสเซียอาจขยายกรอบเวลาการซ่อมบำรุงเพื่อจำกัดอุปทานก๊าซที่ป้อนแก่ยุโรปเพิ่มเติม โยนแผนเติมเต็มคลังสำรองก่อนฤดูหนาวเข้าสู่ความยุ่งเหยิง ในขณะที่วิกฤตก๊าซสร้างความเจ็บปวดให้แก่บรรดาผู้บริโภคที่ต้องจ่ายเงินในราคาที่สูงขึ้น และกระตุ้นให้รัฐบาลชาติต่างๆต้องงัดมาตรการฉุกเฉินออกมารับมือ โรเบิร์ต ฮาเบคค่ะ รัฐมนตรีเศรษฐกิจของเยอรมนีกล่าวว่า ประเทศของเขาควรเตรียมพร้อมรับมือกับความเป็นไปได้ ที่ทางรัสเซียจะหยุดจ่ายก๊าซผ่านท่อลำเลียงนอร์ทสตรีมวันเลย ช่วงเวลาของการปิดซ่อมบำรุง จากรูปแบบที่เราเคยพบเห็น มันคงไม่เป็นที่น่าประหลาดใจเท่าไหร่ ถ้ามีการพบรายละเอียดทางเทคนิคเล็กๆน้อยๆ และจากนั้นพวกเขาก็อาจบอกว่า ตอนนี้เราคงไม่สามารถเปิดมันได้อีกแล้วดมิทรี เปสคอฟค่ะโฆษกวังเครมลินปฏิเสธคำกล่าวอ้างที่ว่ารัสเซียกำลังใช้น้ำมันและก๊าซงัดข้อแรงกดดันทางการเมืองโดยบอกว่า การปิดซ่อมบำรุงเป็นเหตุการณ์ปกติและเป็นไปตามตารางที่กำหนดไว้และไม่มีใครกุเรื่องซ่อมแซมใดๆยังมีท่อลำเลียงขนาดใหญ่อื่นๆที่ลำเลียงก๊าซจากรัสเซียสู่ยุโรปแต่กระแสก๊าซที่ป้อนผ่านท่อลำเลียงเหล่านั้นค่อยๆลดลงตามลำดับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากยูเครนระงับเส้นทางลำเลียงก๊าซสายหนึ่งในเดือนพฤษภาคมอ้างว่ามันถูกแทรกแซงโดยกองกำลังรัสเซียผู้รุกรานที่ผ่านมารัสเซียได้ตัดอุปทานก๊าซที่ป้อนแก่หลายยุโรปโดยสิ้นเชิงหลังจากประเทศเหล่านั้นไม่ปฏิบัติตามข้อเรียกร้องให้ชำระเงินเป็นสกุลเงินรูเบิลในเรื่องนี้ค่ะทิมเคเลอร์ประธานกลุ่มล็อบบี้อุตสาหกรรมก๊าซของเยอรมนีให้ความเห็นว่าเมื่อไม่กี่เดือนก่อนมันแสดงให้เห็นอยู่อย่างหนึ่งปูตินรู้ดีว่าไม่มีข้อห้ามเพราะฉะนั้นจึงไม่สามารถตัดความเป็นไปได้ของการระงับจ่ายก๊าซผ่านท่อลำเลียงนอร์ดสตรีมโดยสิ้นเชิงนอกจากนี้ค่ะเยอรมนีก็ยังเตือนเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่เศรษฐกิจจะดำดิ่งสู่ภาวะถดถอยหากรัสเซียระงับการจ่ายก๊าซโดยข้อมูลจากสมาคมอุตสาหกรรม วี บี ดับเบิลยู แห่งรัฐบาวาเรียที่เผยแพร่เมื่อเดือนที่แล้วระบุว่ามันอาจส่งผลต่อผลกระทบเศรษฐกิจถึง หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพัน ล้านยูโรในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้การหยุดนำเข้าก๊าซรัสเซียอย่างฉับพลันจะส่งผลกระทบใหญ่หลวงต่อแรงงานในเยอรมนีราว ห้าจุดหก ล้านตำแหน่งจะได้รับผลกระทบจากผลสืบเนื่องเบรตทัตบอสซาร์กรรมการผู้จัดการของ วี ที ดับเบิลยู กล่าวรอบเจเทนค่ะรัฐมนตรีพลังงานเนเธอร์แลนด์กล่าวว่าถ้าท่อลำเลียงนอร์ดสตรีมถูกตัดหรือเยอรมนีสูญเสียการนำเข้าทั้งหมดจากรัสเซียเมื่อนั้นผลกระทบจะสามารถสัมผัสได้ทั่วภูมิภาคตะวันตกและทางเหนือของยุโรปอย่างไรก็ตามการระงับจ่ายอุปทานก๊าซผ่านท่อลำเลียงนอร์ดสตรีมวันจะส่งผลกระทบต่อรัสเซียเช่นเดียวกับตะวันตกเนื่องจากมอสโกจะสูญเสียรายได้จากการขายก๊าซนั่นเองกระทรวงการคลังรัสเซียคาดหมายว่าในเดือนมิถุนายนก็จะมีรายได้เพิ่มเติมจากน้ำมันและก๊าซ หกพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์เมื่อเทียบกับจำนวนที่คาดหมายในแผนงบประมาณส่วนในเดือนกรกฎาคมค่ะพวกเขาประมาณการว่าจะมีรายได้มากกว่าแผนงบประมาณ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน ล้านรูเบิลค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาแนะนำเสื้อโปโลสถาบันทิศทางไทยค่ะ รับรองว่าสวมใส่สบายระบายอากาศได้ดีใส่แล้วไม่ร้อนอย่างแน่นอนอีกทั้งยังทรงสวยด้วยนะคะ สามารถนำเอาไปแต่งได้แบบว่าเข้ากับไลฟ์สไตล์แล้วก็หลายลุคเลยทีเดียว บนเสื้อนะคะก็จะมีการปักโลโก้สถาบันทิศทางไทยด้วยนะคะ ส่วนสีค่ะก็มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สอง สีด้วยกัน ก็คือสีน้ำเงินนาวี แล้วก็มีสีเบจนะคะ อย่างที่ใส่อยู่นี้ โดยไซส์ก็มีให้เลือกอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้า ไซส์ค่ะ มีไซส์ S M L เอ็กซ์ แอล แล้วก็ สอง เอ็กซ์ แอล ค่ะ ปกตินะคะจะขายอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบเก้า บาท แต่ว่าวันนี้จะโปรโมชั่นพิเศษค่ะ เหลือเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท แถมส่งฟรีอีกด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกันนะคะ มาร่วมสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยทำงานเพื่อชาติ แอดไลน์มาได้เลยค่ะที่ แอท ช็อปสี่ ดอท สโตร์ หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะคะ ที่หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก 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 สาม ค่ะ